Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลก คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านย้อนไปไกลหน่อยนะฮะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือว่าปีคศสองพันห้า นะฮะ เป็นการเดินทางไปชกของยอดนักชกชาวไทยนะครับ ในวัย ยี่สิบ ปีอย่างแก้วแฟร์เท็กซ์ เป็นการชกกันในศึกซูเปอร์ไฟท์มวยไทยปะทะญี่ปุ่น ในรายการ เอ เจ เค เอฟ All Japan Kickboxing Federation นะครับชกกันที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แก้วแฟร์เท็กซ์นะครับในนวมน้ำเงินนะครับมีผ้าประเจียด เป็นนะฮะ การชกกับยอดนักชกเจ้าถิ่นดีกรีเป็นแชมป์ในรายการนี้เลยนะครับอย่างเกนจิยามาโมโตะนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปี นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับส่วนแก้ว ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะครับก็ห่างกันอยู่ สาม เซนนะครับแก้วสูงกว่า สาม เซน แต่ความสดอยู่ที่แก้วนะครับ ส่วนเจ้าของเวทีนะครับเจ้าของเข็มขัดในรายการ เอ เจ เค เอฟ นี้นะฮะก็ชนะนักมวยไทยนะครับมาหลายคนโอ้เนี่ยนะครับ สาดแข้งซ้ายสูงไปที่ใบหน้าเลยนะครับ ไฮคิกนะฮะเมื่อสักครู่ ของแก้วเป็นการชกในกติกามวยคิกบ็อกซิ่งนะครับแต่ว่าในไฟนี้นะครับในสมาคม ในรายการนี้นะครับบางสมาคมนี่ก็ให้ใช้ศอกได้นะครับตีเข่าได้ นี่นะครับก็ถือว่า เป็นไฟแรกๆนะครับของแก้วในประเทศญี่ปุ่น นี่นะฮะ มีนะครับมีจิ้มหมัดซ้ายไป เกนจิยามาโมโตะนะฮะกางเกงสีดำนวมสีแดง ครับสังเกตง่ายๆมวยไทยมีผ้าประเจียดอยู่ที่แขนซ้าย กางเกงสีน้ำเงินแถบดำนะฮะ แฟร์เท็กซ์ แก้วนะครับก็เป็นนักชกที่ถือว่า มีดีกรีนะครับเป็นแชมป์ ในประเทศไทยหลาย แชมป์เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลุมพินีนะฮะ แล้วก็แชมป์ของมวยไทย สภามวยโลกนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทเนี่ยนะครับหมดยกที่หนึ่งไปนะฮะ มาดูนะครับว่า <coughs> ไฟนี้นะครับชกกันห้ายกทีเดียวนะแก้วนะครับความสด ส่วนเจ้าถิ่นนี่ความเก่าพร้อมกับกองเชียร์เนี่ยนะครับกองเชียร์หลากหลายนะครับในจังหวะนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่ฟันยางนะฮะ ก็ ถือว่า ยังปรับตัวไม่ได้นะครับไปชกไฟแรกๆนะครับ เป็นการพักแค่หนึ่งนาทีนะฮะ ชกสามนาทีเนี่ยนะครับยกที่สองขึ้นมามีสาดไปแล้วก็หมัดสวนมานะฮะสำหรับแก้ว เป็นนักมวยที่มีความว่องไวนะครับอาวุธหนักๆลูกเตะนี่ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีศอกก็ถือว่าไวทีเดียวมีเตะซ้ายพับในไปดอกนี้ นี่นะครับเกนจิยามาโมโตะหูยรัวหมัดมารัวๆนะครับเจอสวนหมัดซ้ายไปคืน ถือว่าตัดจังหวะไปนะครับ กองเชียร์นี่ของเกนจิเลยนะฮะ นี่อู้ยจิ้มหมัดซ้ายไปที่ใบหน้าดอกนี้ เกนจิเจอแข้งซ้ายสูงไปอีกทีนึงแข้งขวาโต้กลับมาคืนยังติดแขนอยู่มีซ้ายลำตัวมีหมัดขวานี่นะครับโอ้ยนะฮะหมัดซ้ายขวาของเกนจิมาโมโตะ ส่วนแก้วก็มีลูกเย็บแล้วก็ถีบขวา เกนจินี่ก็ฝึกฝนมวยไทยเหมือนกันนะ นะครับออกอาวุธได้เหมือนกันนะครับแต่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่นะเพียงแค่ว่าไม่ใช้คำว่ากติกามวยไทยแค่นั้นเองฮะทุกอย่างคล้ายมวยไทยหมดเลยนะครับอนุญาตให้ใช้ได้หมดหมัดเท้าเข่าศอกได้เต็มที่ นี่นะครับโอ้ยนะครับหมัดรัวๆพายุหมัดของเกนจิยามาโมโตะเสียงเชียร์สนั่นมีสับศอกเหมือนกันฮะเกนจิศอกซ้ายแก้วศอกขวา โอ้เนี่ยนะครับแลกกันนะฮะ มีหมัดแลกกันดอกนี้ นี่นะครับแก้วมีหมัดเกนจิมีแข้งแล้วก็ อัปเปอร์คัตยังหลุดไปนะครับของเกนจิ นี่นะครับแก้วก็ไม่รีบนะครับชกกันห้ายก ขยับเข้าหามีจิ้มขวาลำตัวนี่นะครับเกนจิ ขยับเข้าหามีเย็บซ้ายนำไป แล้วก็เจอแข้งซ้ายของแก้วดอกนี้นะครับ หมัดซ้ายขวาของเกนจิขยับเข้าหาโอ้ยเจอหมัดซ้ายหน้าสะบัดทีเดียวเจอเย็บขวาไปทีนึงเย็บขวาไป เกนจิมีหมัดซ้ายแก้วก็โต้ไปด้วยขวา นี่นะครับ มีหมัดโอ้โหเนี่ยนะครับออกหมัดมารัวๆแต่แก้วนี่ถือว่าสายตายังดีอยู่นะครับมีแข้งขวายังติด แขนของแก้วอยู่จิ้มขวาลำตัวยังไม่ถึงมีเตะพับใน นี่นะครับหมัดซ้ายขวายังหลุดไปนะแล้วก็หมดยกที่สอง ยกนี้ก็เริ่มได้เห็นนะครับการออกอาวุธแบบรัวๆเลยนะของทางด้านเกนจิยามาโมโตะนะฮะเป็นนักชกดีกรีเป็นแชมป์เลยนะครับแชมป์ เอ เจ เค เอฟ ของรายการนี้เลยนะฮะส่วนแก้วนี่ก็เป็นนะฮะเป็นผู้ที่ไปชิงเลยนะครับใครชนะก็เอาเข็มขัดในรายการนี้ไปครองในศึกซุปเปอร์ไฟท์มวยไทยปะทะญี่ปุ่นยกที่สามขึ้นมานะครับ แก้วแฟร์เท็กซ์จากประเทศไทยยอดนักชกจากจังหวัดชัยภูมิ ไปอยู่ในค่ายแฟร์เท็กซ์นะครับที่ชลบุรีประเทศไทยนี่แหละฮะ ขยับเข้าหามีเขี่ยไปแล้วก็หมัดนี่นะครับล่างสลับกับบน แก้วก็ไม่ประมาทนะครับนี่นะครับแข้งซ้ายโต้ไปไม่เล่นแลกหมัดไปแล้วก็แข้งซ้ายยังติดแขนอยู่ ขยับเข้าหาเกนจิยามาโมโตะ มีนะครับ เพราะว่า อาวุธนะครับ หลักนี่ก็เป็นหมัดนะครับของเกนจิ ส่วนแก้วนี่ก็หลากหลายอุ้ยเจอหมัดซ้ายน่าสะบัดไปอีกทีหนึ่งนะครับในต้นยกที่สาม นี่นะเป็นการแก้เกมนะครับของแก้วถือว่าประมาทไม่ได้นะฮะ อ่อนกว่าถึงแปดปีนะครับ ยี่สิบกับยี่สิบแปด นี่นะครับ หมัดรวดเร็วทีเดียวนะครับสำหรับเกนจิส่วนแก้วนี่ก็ลูกถีบแก้เกมไปนะครับไม่ให้เข้าใกล้อุ้ยจิ้มหมัดซ้ายรอดักจังหวะแบบนี้นะครับแก้ว ถือว่าทำได้ดีฮะส่วนเกนจินี่ก็ขยันนะครับเดินเข้าหามีแข้งขวายังติดแขนอยู่ แก้วก็มีโต้นะครับแข้งพร้อมกับหมัดเลยนะฮะ นี่นะครับแข้งไปอีกทีนึง แข้งซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายนี่นะครับแข้งซ้ายเกนจิโต้ซ้ายมาครับ นี่นะครับ บูแล้วนะครับสำหรับเกนจิ แก้วไม่เล่นด้วยนะครับไม่เข้าใกล้ เกนจิขยับเข้าหา เดินเข้าหาเนี่ยนะครับมีหมัดแต่ยังติดอยู่นะครับยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับสำหรับเกนจิส่วนแก้วนี่หมัดนี่ก็ถือว่าเข้าเป้าแล้วก็แข้งนี่ก็ขยันออกนะครับ ก็มีลูกเล่นนะครับถีบขวา แล้วก็เย็บขวาไป เย็บขวา แล้วก็ตามด้วยเนี่ยนะแข้งซ้ายแข้งซ้ายเบิ้ลดอกนี้มีโต้ขวามาขึ้น นี่นะครับหมัด บนนะแล้วก็เตะไปนะสำหรับ เกนจิ มีหมัดดอกนี้มีถีบไปทีหนึ่งเจอแข้งซ้ายหวดไปดอกนี้ ยกที่สามทำได้ดีนะครับทั้งสองคนเลยแลกหมัดกัน แลกหมัดกับแลก จังหวะนี้เตะพับใน มีสะดุ้งนิดหนึ่งฮะสำหรับแก้วโอ้ยหมัดขวาหน้าสะบัดเหมือนกันครับสำหรับแก้วโดนเกนจิยามาโมโตะเหมือนกัน นี่นะครับเย็บ ขวาแล้วก็ตามด้วยซ้ายทะลุกาดไปแล้วก็หมดยกที่สามถือว่าทำได้ดีทั้งสองคนเลยนะฮะ นี่นะครับทีมงาน ของแก้วนะครับไฟนี้ชกกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะฮะณปัจจุบันที่คลิปเอามารีนี้ก็รวมๆสิบเก้าปีนะฮะ ยกที่สี่นะครับ นี่นะฮะ ออกอาวุธได้เต็มที่เต็มพิกัดนะครับหมัดเท้าเข่าศอกดูนะครับว่าแก้วจะมีมาให้เห็นบ้างหรือเปล่าครับไม่นะครับแลกกัน เกนจิโอ้ยเนี่ยนะครับรัวหมัด พายุแบบนี้จับขาได้แล้วก็แก้วว่ายังไงครับไล่ต้อนไปคืน แข้งซ้ายสูงนะครับโอ้โหเจอสวนไปจิ้มหมัดซ้ายหมัดซ้ายทีหนึ่งจังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้ยเจออัปคัต ขวาของเกนจิเนี่ยนะครับมารัวๆแลกกันจังหวะนี้เสียงเชียร์สนั่นเวทีเลยนะครับเกนจิยามาโมโตะเจ้าที่โอ้ยเจองัดศอกซ้ายไปดอกนี้ นี่นะครับพยายามศอกคืนศอกซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยนะครับแก้วศอกซ้ายทีหนึ่งศอกอีกทีหนึ่งยังหลุดอยู่แล้วก็จังหวะนี้ศอกซ้ายโอ้ยสี่ห้าดอกหกดอกนี้ครับ แก้วนะฮะ ยกนี้นะครับเพลงศอกออกมารัวๆมีศอกหลุดไป เกนจิว่ายังไงครับจังหวะนี้ รับศอกไปเลยนะฮะ แก้เกมแล้วนะครับศอกมีให้ใช้มาแล้วนะครับยกที่สี่เกนจิก็มีมาบ้างนะครับศอกแต่ก็ถือว่ายังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับส่วนมวยไทย นะครับชัดเจนนะครับสำหรับแก้ว ออกศอกแต่ละดอกใน จิ้มไปนะครับของเกนจิ ยังติดแขนอยู่ ลูกเตะของแก้วเกนจิขยับเข้าหาเนี่ยนะครับบู๊เลยนะครับเดินทั้งสี่ยกเลยนะครับสำหรับเกนจิยามาโมโตะ ทีไปนะครับแก้ว เกนจิก็ขยับเข้าหา มีนะครับ ล่างเจอนะครับนี่นะครับแก้วมีแข้ง แล้วก็ล็อกคอแทงเข่าดอกนี้นะครับโอ้ย นี่นะครับ มวยไทยมาแล้วนะครับ แก้วว่ายังไงเสียบไปอีกทีหนึ่งกรรมการแยกก่อนนะฮะ ดูนะครับว่าเกนจิ ยามาโมโตะ จะแก้ยังไงครับตอนนี้แก้วนะฮะอุ้ยศอกซ้ายดอกนี้ไปที่ใบหน้าเลยนะครับชัดเจนครับศอกอีกทีหนึ่งโอ้ยมาแล้วฮะ มวยไทยมาแล้วนะครับแข้งซ้ายสูงกรรมการขอเวลานอกเลยนะครับเป็นอะไรฮะโอ้โหแผลแตกเลยนะครับที่คิ้วขวา หลังจากเจอศอกซ้ายสองดอกนะฮะ ติดติดกันเลยต้องให้แพทย์ดูก่อนนะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะ ที่ ใต้คิ้วปลายคิ้วซ้ายนะครับ ที่ เจอศอกอีกทีหนึ่งของแก้วโอ้โหเข้ามาก็เจอศอกนะครับคมทีเดียวนะฮะสำหรับศอกของมวยไทยนะฮะ นี่นะครับแก้ว จัดแล้วนะฮะ ให้แฟนๆชาวญี่ปุ่นได้เห็นความอันตรายของ นะครับอาวุธมวยไทย จิ้มไปโอ้หมัดซ้ายไปที่ใบหน้าโอ้เนี่ยนะครับหมัดซ้ายขวาของแก้วหมัดซ้ายทีหนึ่งเกนจิมีโต้มานะครับ เดินแลกเดือดกันเลยนะอาวุธหมัดมีแข้ง เกนจิก็มีเลือดไหลนะครับซึมมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หมดยกที่สี่โอ้โหเนี่ยนะฮะ หรือว่าพลาดเลยนะครับเจอมวยไทย ใส่ศอกนะครับ ก็หลายดอกทีเดียวนะฮะในยกที่สี่ที่ผ่านมานะครับสำหรับแก้วนี่ก็ นะ มาดูนะครับยกที่ห้ายกสุดท้ายนะฮะ จะ ประคองเกมได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าเขามาดุดันทีเดียวนะสำหรับนักมวยเจ้าถิ่นแชมป์เก่าอย่างเกนจิยามาโมโตะนี่นะฮะ หลังจากยกที่สี่เจอศอกไปก็ขยับเข้าหานะ มีแลกแข้งกันดอกนี้ นี่นะครับแลกหมัดกันเลยนะฮะสำหรับเกนจิ แก้วก็นะครับทีบตัดจังหวะไปนะครับไม่เล่นอยู่วงนอกดีแล้วฮะ เกนจิเขาพยายามเข้าหานะครับเพราะว่าต้องอาวุธหมัดโอ้ยเนี่ยนะครับพลิกมาเจอแข้งขวา แล้วก็กรรมการขอเวลานอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูอาการนะฮะเพราะว่า เลือดไหล นี่นะครับให้ชกต่อได้ ดูนะครับว่าความทนนะครับความอึด ของนักชกญี่ปุ่นเจ้าถิ่น มีมากทีเดียวนะครับพร้อมกับเสียงเชียร์ ส่วนแก้วเนี่ยครับว่องไวจิ้มซ้ายไปทีนึง เกนจิพยายามโต้ไปนะครับพยายามขยับเข้าหาแก้วไม่ให้เข้าใกล้ทีไปนะ จิ้มขวาไปนะครับโอ้ยเสียงเชียร์มาแล้วนะครับ จิ้มขวาแก้วหน้าสะบัดเลยนะครับ เกนจิเลือดก็ไหล พยายามบุกเข้านะครับ พยายามเข้าใกล้แก้วไม่เล่นด้วยเจอแข้งซ้ายไปเกนจิมีหมัดขวา นี่นะครับไล่บี้ไล่ต้อนเจอหมัดไปทีนึง ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่โอ้ยแข้งซ้ายไปดอกนี้นะครับหลังดีดกับเชือกเลยนะนี่นะครับเขี่ยล่างแก้วว่ายังไงล็อกคอวงในได้มีเข่าหรือเปล่า ไม่มีนะฮะ ดุดันทีเดียวนะครับสำหรับ เกนจิยามาโมโตะ ขยับเข้าหา แก้วมีแข้งซ้ายไม่ให้เล่นด้วยแล้วก็ซ้ายสูงตามด้วยหมัดซ้ายทีหนึ่งถีบขวาหลากหลายทีเดียวนะครับ ก็ได้เห็นศอกไปนะฮะโอ้ยเนี่ยนะครับพยายามจะถีบหน้าเจอแข้งเจอหมัดขวาของเกนจิแล้วก็ล็อกไปในจังหวะนี้ ยกที่ห้าเกนจินะครับต้องมีเท่าไหร่ต้องใส่มาให้หมดนะครับช่วงท้ายปลายยกสุดท้ายแล้วนะ มีแข้งขวาหลุดไป แก้วก็ดูทรงเหมือน นะครับพอแล้วนะฮะ ประมาณนั้นนะครับไม่ถึงขั้นน็อก แต่ก็ดูทรงดูอาการนะครับในวัย ยี่สิบ ปีนะครับก็ยังติดนะครับการชกในรูปแบบของมวยไทยห้ายกนะฮะ ยกที่ห้าแต่ชกที่ต่างประเทศนี่โอ้ยศอกกลับดอกนี้นะฮะ ชกที่ต่างประเทศนะครับกองเชียร์ ต่างชาตินะครับจะเต้นเหมือนมวยไทย ที่ประเทศไทยไม่ได้นะครับแก้ว นี่นะครับมีเท่าไหร่ต้องใส่เลยนะฮะเพราะว่าคู่ต่อสู้นี่ไม่หยุดนะครับ ไม่ยอมรับนะฮะกำลังเดินเข้าไปแก้วก็มีโต้ไปแล้วก็หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายเนี่ยนะครับโอ้โหเนี่ยนะครับถึงขั้น ก้มลงไปเลยนะครับถึงแม้ว่าเกนจิเป็นรุ่นพี่นะครับแปดปีทีเดียวนะฮะส่วนแก้ว เป็นรุ่นน้องก็เป็นไฟแรกๆนะครับแก้วแฟร์เท็กซ์นะฮะ ไปชกในรายการนี้นะครับมาดูการชูมือนะครับ ก็กรรมการประกาศเป็นแก้วนะฮะ สอง ชนะไปสองนะครับแล้วก็เป็นแก้วแฟร์เท็กซ์นะครับชนะไปก็รับสภาพนะฮะถือว่าไปคว้าแชมป์นะครับเข็มขัดในรายการ เอ เจ เค เอฟ All Japan Kickboxing Federation ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือว่าปีคศสองพันห้าเนี่ยนะครับแก้วก็เปิดใจนะครับว่าอยากจะน็อกนะครับแต่น็อกไม่ได้เพราะว่าเกนจินี่ทนทานทีเดียวนะครับส่วนเกนจิยามาโมโตะนะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะหลังจากการชกนี่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแก้วนี่แข็งแกร่งทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าเกนจิเคยชนะนักชกชาวไทยมาแล้วก็ตามนะฮะแล้วก็เสียดายนะครับที่รักษาเข็มขัดไว้ไม่ได้สำหรับแอดมินตุงนังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจทางช่องของเราตลอดเรื่อยมาสวัสดีครับ